สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับซึ่งจะมาพบกับคุณผู้ฟังที่รักทุกวันเสาร์วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนนะครับสามารถ หาอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ เฉลิมชัยให้ชื่อว่าทำไมเราไม่รวยเหมือน จุดจุดจุด ไม่ได้บอกว่าเหมือนใครหรืออะไรอย่างไร เนื้อหาใจความเนี่ยเฉลิมชัยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ที่ดินของเราเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์จะปลูกอะไรก็ขึ้นเติบโตและก็งอกงามดีแล้วทำไมล่ะครับทำไมถึงได้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในเชิงเศรษฐสถานะในสังคมไทย หรือพูดง่ายๆก็คือปัญหาความยากจนในประเทศเนี่ยนะครับเกิดปัญหานี้เรื่อยมาและก็ยังมีปัญหาความเหลื่อมล้ำในเชิงเศรษฐกิจซึ่งก็คือปัญหาใหญ่ที่เกิดมานานหลายศตวรรษแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เราดูแล้วมันย้อนแย้งจนเกินจะบรรยายกับคำที่บอกว่าแผ่นดินเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ย และทำไมบ้านเมืองของเราถึงได้มีคนจนมากมายเหลือเกิน ในขณะเดียวกันบ้านเมืองของเราก็กลับมีคนที่ร่ำรวยแบบล้นฟ้าล้นแผ่นดินอยู่เป็นจำนวนไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่คนจำนวนมากมักจะถามกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือทำไม ทำไมบางคนถึงได้จนยิ่งกว่าจนและทำไมบางคนเนี่ยถึงได้รวยยิ่งกว่ารวย อะไรเหรอครับมันคือปัจจัยที่ทำให้คนจนเนี่ยต้องจนลงไปเรื่อยๆแล้วอะไรเหรอครับมันคือปัจจัยที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้ยินคำบ่นจากคนจำนวนมากว่าอยู่ยากอยู่ยากกว่าแต่ก่อน ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วทำไมล่ะครับถึงได้อยู่ยากกว่าเดิมทั้งๆที่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีความสะดวกสบายมากกว่าสมัยเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับ สบายมากกว่ากันอย่างเทียบกันไม่ได้เลยเรามีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายผิดกับเมื่อร้อยปีที่แล้วจะไปไหนมาไหนเราก็มีรถยนต์มีเครื่องบินให้บริการตลอดร้อนก็มี air condition ขับไล่ความร้อนหิวก็สั่งอาหารมากินได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกี่โมงกี่ยามก็แล้วแต่สามารถสั่ง Delivery ได้ตลอดนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนเราในยุคนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกิน ทำให้คนบางคนนี่แทบจะไม่ต้องขยับตัวไปไหนไกลจากที่พักเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทำงานให้เราได้ตลอดเวลาอย่างเช่นการประชุมผ่านระบบ teleconference สารพัดชนิดอย่างนี้เป็นต้น เมื่อถามคำถามนี้เนี่ย ก็จะมีคำตอบว่าไอ้ความสะดวกสบายที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ด้วยเงิน ใครมีเงินเพียงพอในการซื้อหาหรือจ้างวานก็จะได้รับความสะดวกสบาย มีเงินมากก็สะดวกสบายมาก แต่หากไม่มีเงินก็ไม่ต้องถามหาเรื่องนี้แหละครับไม่มีครับ ทีนี้กลับไปที่คำถามเดิม ตามที่ได้ตั้งประเด็นเอาไว้นะครับคือทำไม ทำไมเราไม่รวยเหมือนจุดๆๆไอ้ตรงจุดๆๆที่เว้นไว้เนี่ยก็ให้คุณผู้ฟังที่รักเนี่ยเติมคำเอาเองตามความต้องการเลยนะครับ คุณอาจจะถามว่าทำไมไม่รวยเหมือนเจ้าของธนาคารต่างๆ คุณอาจจะถามว่าทำไมไม่รวยเหมือนเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ล่ะ ทั้งๆที่ถ้าหากว่าเราสืบค้นลงไปเนี่ยเราจะพบว่าเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติในประเทศไทยเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีบางคนนี่มาจากคนจีนอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าแผ่นดินไทย เมื่อสักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีมานี้นะครับ แต่แล้วทำไมจากคนที่เราเคยเรียกเขาว่ามีเพียงเสื่อผืนหมอนใบจึงได้แปลสถานภาพเป็นมหาเศรษฐีระดับชาติ แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้ภายในเวลาไม่ถึงห้าสิบถึงหกสิบปีซะด้วยซ้ำไป แล้วทำไมคนไทยที่อ้างว่าเป็นคนที่อยู่บนแผ่นดินนี้มานมนานอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลมีบรรพบุรุษอยู่บนแผ่นดินนี้มานมนานแล้วเนี่ยทำไมคนไทยจำนวนมากจึงยากจนข้นแค้นบางรายต้องอยู่อย่างอดอดอยากอยากอีกด้วยแหละครับ เมื่อมีคำถามแบบนี้เนี่ยนะครับ หลายคนก็บอกว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมไทย เลยทำให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในแง่ต่างๆตามมา ถ้าเกิดตอบอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนแย้งนะครับบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคนที่เขาเข้ามาตั้งรกรากในไทยแบบเสื่อผืนหมอนใบเนี่ยทำไมเขาถึงสามารถก่อร่างสร้างตัวจนมีสถานะเป็นมหาเศรษฐีได้ล่ะ ก็อาจจะมีคำตอบบอกว่าไม่ได้หมายความว่าคนที่เสื่อผืนหมอนใบทุกคนจะแปรสภาพเป็นมหาเศรษฐีได้ทั้งหมดนะ แต่เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เราคงจะหาคำตอบเรื่องนี้แบบเบ็ดเสร็จและก็ตายตัวได้ไม่ง่ายครับ แต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าตัวของเราเองเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีสภาพเป็นคนยากจนใช่หรือไม่ ถ้าหากเรามองว่าเราจนเพราะถูกคนอื่นกระทำเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะไปแก้ปัญหาความยากจนของเราได้หรอกครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือทำยังไงเราถึงจะไม่จน เราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเท่ากับมหาเศรษฐีเขาแต่เราทุกคนเนี่ยสามารถทำให้ตนรอดพ้นจากสภาพความยากจนได้นะครับถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความยากจนอย่างจริงๆจังๆซึ่งหนทางเอาชนะความยากจนของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปแต่เชื่อครับเชื่อว่าถ้าหากเราจะเอาชนะความยากจนจริงๆเนี่ย เราต้องทำได้สิครับ